โลกสะเทือน ลิซ่า BLACKPINK ประทะ neymar ใจฟูไปหมดแล้ว ฮือฮาโซเชียลแตกเมื่อลลิสามโนบาลหรือลิซ่าวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลี ลงภาพถ่ายที่ถ่ายคู่กับ neymar ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลในสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมแท็กไปที่ไอจีฝ่ายชายด้วย ขณะที่ฝ่ายชายก็ขึ้นรูปในสตอรี่ไอจีเช่นกัน งานนี้แฟนๆทั่วโลกถึงกับคอมเมนต์ไม่รู้จะอิจฉาใครก่อนดี และล่าสุดแฮชแท็กลิซ่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆของโลกอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เป็นที่รู้กันดีว่า neymar เป็นหนึ่งในสาวกบลิงหรือแฟนคลับ BLACKPINK ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยกดแชร์เพลงใหม่ของวงที่ชื่อ Pink Venom พร้อมแคปชั่น ผมชอบสิ่งนี้ เท่านั้นไม่พอเจ้าตัวยังเคยสตรีมเกมพับด้วยชุดเต็มดำชมพู โดยมีผู้ชมกว่า สอง ล้านคนด้วย